สวัสดีครับมาพบกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูว่าอย่างหน่อยทางช่อง YouTube อย่างเนาะมื้อนี้อย่างหน่อยพาพี่น้องมาปลอกหน่อไม้พี่น้องอย่างหน่อยไปหาหน่อไม้ฮัตมาพี่น้อง ไปหาหน่อไม้จูดไฟไหม้ ไปหาหน่อไม้จูดไฟไหม้พี่น้องเอ้ยเตียนซ่อนหมดพี่น้อง แหนงหน่อยแหนงใหญ่ปนกันพี่น้อง เอ้ยแหนงแหนงหน่อยพี่แหนงน้องเนี่ยไหม เตียนซ่อนอยู่พี่น้องเพิ่นแหนงหน่อยจูดไฟไหม้พี่น้องขนาดฝนบ่ตกเพิ่นก็ยังแหนงใหญ่แหนงพี่น้องตัวแหนงใหญ่แหนงงาม อย่างหน่อยตาวใส่กันแม่นหมดพี่น้องหน่อยใหญ่อย่างหน่อยตาวมากพี่น้องเอ้ยเตียนซ่อนเนาะพี่น้องพุ่น หน่อไม้ไฟไหม้พี่น้องหน่อยจูด อย่างหน่อยขึ้นไปหาหน่อไม้ไฟไหม้อยู่หน้าเทิงพี่น้อง อยู่ป่ามัน พึ่งมาเหมือนเด้อพี่น้องเด้อไผสิมาปอกหน่อไม้ซอยอย่างหน่อย ฝากนี่เด้อพี่น้องเด้อเขาไม่เห็นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ จากช่องน้อยๆคนๆบ้านนอกของหน้าสั่งส่งน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาปอกหน่อไม้ด้วยกัน อย่างหน่อยสิปอกมุกพี่น้อง ปอกมุกแซ่บๆ แหนงหน่อไม้พี่น้องแหนงหน่อไม้ อยู่บ้านนอกของหน้าครับพี่น้องหากินอาหารธรรมชาติ บ้านๆพี่น้อง หากินอาหารบ้านๆตามธรรมชาติบ้านนอกของหน้าครับพี่น้องสบายสบาย ตามฤดูกาลพี่น้องจังน้อยนี่ฝนตกมากก็หาเห็ดมองได้ฝนตกก่อนก็ออกแล้วพี่น้องมองละมอง ละจะแต่ละจังหวัดเนาะเพียงเนาะแต่ละอำเภอเพียงเนาะก็ออกแล้วพี่น้องแต่ทางบ้านอย่างน้อยนี่แห้งแล้งหลาย นี่ก็เปียงเปียงพี่น้องพอดีจะเข้าเจ้าได้เฮ็ดบงม่วงแพน อย่างน้อยขึ้นไปต่อยบงม่วงหน้าเทิงพี่น้องไปต่อยบงม่วงเลย ไฟใหม่ก็จุดพี่น้องก็เลยหักเอาหน่อไม้หน้าน้ำเอามาแกงเอาไว้แกงแล้วไม่หมดน้องแซ่บๆพี่น้องวิถีชีวิตบ้านๆนะพี่น้อง แม่เด้อพี่น้องเด้อ นั่งปอกหน่อไม้อยู่นี่ล่ะ มานั่งปอกหน่อไม้น้ำกัน นั่งปอกหน่อไม้น้ำกันพี่น้องไหม หามาก็มาเอามาล้างน้ำพี่น้องล้างล้างขี้เถ้าไฟออกล้างขี้เถ้าไฟออก เอามาล้างน้ำล้างขี้เถ้าไฟออก เป็นแดดเป็นครึมๆพี่น้องอากาศเป็นบดบด ใจหน่อยยันฝนทำหมกม่วงแผ่นกับฝ่าลงมาพี่น้องต่อยเอาหมกม่วงนิดหน่อยนึง ไปต่อยหมกอกดอก ย่านฝนตกห้ำก็รีบลงมา ย่านฝนห้ำหมกม่วงแผ่นข่อยมันเป็นครึมๆเป็นแดดๆพี่น้องกี่ฝ่าก็เยอะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาปอกหน่อไม้ซอยกันพี่น้อง กระดงหนึ่ง หน่อไม้กระร่งหนึ่งนะจ๊ะแหนงหน่อยแหนงใหญ่อย่างหน่อยเห็นมันอันใดมันอ่อนอย่างหน่อยกับตาวเอามาวัดโลด คันฝนตกใส่ไปในสีอ่อนดีพี่น้องฝนบ่ตกใส่ มันก็ยังจะเกิดพี่น้องแหนงหน่อไม้จูดไฟไหม้จ้า อาหารบ้านๆเฮา มุกพี่น้องมุกแซ่บๆใส่ยะนางได้หลายบัด อร่อยล้ำแต๊ๆพี่น้องเอ้ย เมนูบ้านๆอาหารตามฤดูกาลพี่น้อง บ่ได้กินแต่จักจั่นพี่น้องเอ้ยจักจั่นบ่มี ยามฝนบ่ตกจักจั่นขึ้นบ่ได้ สูญพันธุ์หมดแล้วพี่น้องบัดนี้ แต่ข้าที่กี้พี่น้องจักจั่นฝนตกมาจักจั่นหมุนขึ้นจากใต้ดินพี่น้องเนาะดินซุ่มบูสนุกติดเอา เดี๋ยวนี้หายากพี่น้อง ปอกเสร็จแล้วก็สวยงามนะจ๊ะ หน่อไม้จูดจ้ะ หน่อไม้จูดไฟไหม้ แหงหน่อไม้พี่น้องคุณตุกุตุกิ บุมดุมบุมดิมอยู่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาปอกหน่อไม้ซอยกันมาเด้อ แหนงน้อยก็อ่อนดีเด้อพี่น้องเด้อแหนงน้อยก็อ่อนดีดี ขนาดบ่มีฝนนี่พี่น้องขนาดแดดเผาผลาญกระดอกกระเดือ ก็ยังอ่อนดีพี่น้อง แหนงหน่อไม้จูดตุกุตุกิ แหนงหน่อไม้จูดไฟไหม้ ดอกกระเจียวป่านี่ไหวเลยเด้อพี่น้องเด้อมันมันแดงไปไว้ไว้ดอกกระเจียวป่า จะกี่ว่าซั่นไปหาหน่อไม้จูดแน่เห็นดอกกระเจียวก็เก็บ เก็บมาใส่กับแกงใหม่พี่น้องพอกุจีกับกุจีมาใส่พี่น้อง แซ่บอาหารบ้านเฮา อย่างน้อยสิไปหาอีกพี่น้องหาบ้านสิไปเลาะเบิ่งหม้องหม้องโซนเขาเจ้ามีควายพี่น้องสิไปขวยกุจีมาใส่แกงใหม่นำ สิไปหาอีกอยู่ดอก จะขึ้นไปต่อยเอามะม่วงอีกอยู่ แหนงมันพี่น้อง แหนงหน่อไม้ เต็นซ่อนบ่พี่น้องเต็นซ่อนบ่ มาเด้อมาเด้อปอกบ่แล้วง่ายเด้อพี่น้อง สองชั่วโมงจักสิแล้วบ่แล้ว ไปหาหน่อไม้ต้องหาแบบครึมๆพี่น้องนี่มันแดดมันก็ร้อนเนาะ อย่างน้อยไปหาก็แดดร้อนนำ ก็ฟ้าวฟ้าวพี่น้องฟ้าวมาต่อยบักม่วงอีก ถ้ามะหลงมะโบมพี่น้องมันแดดมันสุกก็เฮ็ดมะม่วงแผ่น ใส่นี่ต้มกินเด้อพี่น้องมันแหนงใหญ่พี่น้องใส่นี่ต้มกินได้เด้อนี่ แหนงมันใหญ่มาก จุ่มบุ้มจุ่มบิ่มเด้อพี่น้อง อยู่บ้านนอกคอกนาพี่น้องหากินอาหารตามฤดูกาลฝนตกก็เก็บเห็ดหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ ฝนตกไหมก็หาหน่อไม้ไฟไหม้พี่น้องกลกินโน่นไต่กินโน่น กินแบบอาหารบ้านๆพี่น้องสุขไหนที่เท่าที่บ้านเรา ใครว่าอีสานก็แห้งแล้งบ่แห้งแล้งเด้อพี่น้องเด้อเอาไปว่าอีสานกันดารพี่น้อง อึดความอยากความกินนี่ ไม่ใช่เด้ออย่าจะมาเบ้าว่าอีสานกันดารเด้อพี่น้องเด้อ แล้งแต่ไม่แล้งน้ำใจเด้อจ้า มาอีสานนี่มีได้กินบ่เด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อกินคืออยู่ในเมืองหลวงเด้อ อยู่ในเมืองหลวงนี่โอ้ยคันบ่ซื้อกินก็บ่ได้กินเด้อพี่ น้อง มาอีสานนี่มาหากันนี่ น้ำฮอดเขาถึงเด้อพี่น้อง มาอีสานไม่อดตายนะจ๊ะแต่ไปในเมืองหลวงนี้ถ้าไม่ซื้อกินไม่ได้กินดอกจ้า ไม่มีพี่น้องเหมือน เหมือนบ้านนอกเรา สิหมกแซ่บๆพี่น้อง รอบนี้อย่างน้อยจะหมกก่อนพี่น้องสิบ่ สิบ่อันนั้น สิบ่แกงพี่น้องสิไปหากุจีมาได้ก่อนอย่างน้อยจึงสิแกล้งกิน แกงกินแจ๊บๆพี่น้องเอ๋ย แหนงหน่อไม้จูดไฟไหม้เด้อ สองชั่วโมงจะสิแล้วบ่เดียวพี่น้องปอก แหนงเพิ่น เจนช้อนเจนช้อน หน่อไม้สดนี่ก็แซ่บพี่น้องหน่อไม้ถุงเฮ็ดไว้ก็แซ่บพี่น้องหน่อไม้ถุงนี่ วันนี้ ช่วงนี้หน่อไม้ในถุงก็ยังบ่หลายพี่น้องก็มาหากินหน่อไม้สดตามป่า ตามดอนตามหัวไร่ปลายนาพี่น้อง จูด เผาความแปลนออกก็มันไหม้ก็ไหม้ก็ไผ่ก็ หากินพี่น้องสบายสบาย อาหารบ้านเราพี่น้อง แซ่บแท้ๆ กินแหนงพี่น้องบืดแหนงหน่อไม้จูด ไม่จุดไม่ไฟป่ามีพี่น้องไม่ไฟป่าอย่างน้อยก็หาปนกันมาคือกัน เอาคลิปนี้อย่างน้อยจะทิมท้ายไปซ้ำก่อนพี่น้องเนาะพี่น้องมัก คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้มันได้แสนล้านวิวในเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็มารับชมเมนคลิปอันคลิปหาหน่อไม้พี่น้องเออตอนเด็กว่ายังหน่อยว่าจะไปไปถ่ายถ่ายเฮ็ดคลิปถ่ายหาหน่อไม้พี่น้องมันบ่มีมือกล้องพี่น้องเพราะเฮาไปหาหน่อไม้มือเฮาก็ดำนะพี่น้องเฮาก็ต้องเฮาก็ต้องดึงเอาหน่อไม้เนาะพี่น้องน้ำกอไม้มันไฟไหม้พี่น้องมือดำมันก็จับกล้องบ่ได้พี่น้องต้องมีอีกผู้นึงถ่ายให้พี่น้องต้องมีมือกล้องมันจึงจะหาเฮ็ดคลิปถ่ายหน่อไม้ได้พี่น้องต้องมีสองคนนี่อย่างน้อยหาเดี๋ยวอย่างน้อยจะมามาถ่ายเฮ็ดเป็นคลิป อันให้เบิ่งพี่น้องเป็นคลิปปอกหน่อไม้พี่ไหนพี่น้องยั่วๆมีจ้าคุณพี่น้อง กระด้งหนึ่งพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็นได้อย่าลืมกดติดตามกับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้องจากคนบ้านนอกของนาวิถีชีวิตบ้านๆพี่น้องบ้านนอกของนาแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ มักอย่าลืมกดติดตามบ๊ายบายสวัสดีครับ